นั่นสินะคะ กติกาการคอมเมนต์ก็บอกแล้วว่า อย่าใช้อิโมจินี้นะคะ ไม่นั้นจะโดนบล็อก บล็อก เอ้ย พูดผิดขอโทษทีค่ะ ไม่นั้นจะโดนบล็อกนะคะ เออ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ จะโดนบล็อกเลยค่ะ ขอโทษอะไรก็ไม่ได้แล้วค่ะ หวังว่าจะดูช่องเราจบนะ เนี่ยค่ะ มีกติกาการคอมเมนต์นะคะ อีนั่งแหกตาดูให้ดีอะค่ะ แหกตาดูให้ดีอะค่ะ หนึ่งห้ามพิมพ์คำหยาบ สอง สอง เด็กโง่ห้ามคอมเมนต์นะคะ ก็สามห้ามใช้อิโมจิเนี่ย ก็บอกแล้ว ว่าห้ามใช้ ไม่นั้นจะโดนบล็อก โดยไม่รู้ตัว แต่นี่ก็ต้องโดนบล็อกแล้วสินะ น่าเสียดายจริง แล้วก็อุตส่าห์ติดตามเธอแล้วนะ นั่นสินะคะ ห้ามใครมายุ่งช่องนี้นะ เราห่วงมาก เฮ้ย มือลั่น ไม่นะ มือลั่น ขอโทษ ขอโทษ ทำเป็นกดชอบ ก็โดนบล็อกแล้วสินะ แหกตาดูกติกาให้ดีนะ ถึงแกจะขอโทษแล้ว ถ้าแกขอโทษแล้วเราก็ไม่รู้แล้วสิ เพราะแกโดนบล็อกไปแล้ว ไม่สามารถ พิมพ์อะไรได้ พิมพ์แล้วก็ไม่มีใครเห็นค่ะ พิมพ์แล้วก็ไม่มีใครเห็นค่ะ พิมพ์แล้วก็ไม่มีใครเห็น ก็บอกกี่ครั้งแล้ว ว่าอย่าเสือกเรื่อง แต่อีนี่มันมาเสือกเรื่อง ไม่ชอบก็อย่ามาแหกตา ตาดูอะค่ะ ไม่ชอบก็อย่ามาแหกตาดู ไม่ชอบก็ไม่ต้องแสดงความคิดเห็น กติกาก็บอกแล้ว ไม่นั้นจะโดนบล็อก อ่า แต่นี่แสดงความคิดเห็น ก็โดนบล็อกไปแล้วสิ ก็โดนบล็อกแล้วสิ เออ นี่คือพูดให้เข้าใจเลยนะ กติกามีอะค่ะ มีกติกา นะ เออ ไม่ชอบก็อย่ามาแหกตาดู อย่ามาเสือกเรื่อง อย่ามาเบียดกัน อันนี้มันมันมันมาแหกตาดู ไม่ชอบก็อย่ามาแหกตาดูอีสมองโง่ เออ นี่มันก็โง่อีกคนนึง เป็นไรก็ไม่รู้ โอ้ย ไม่ชอบก็อย่ามาเสือกเรื่องค่ะ เอาพูดจริงๆเลยนะ กติกาก็ห้ามใช้อิโมจินี้นะคะ ได้เดี๋ยวโดนบล็อกให้ เคยดูเถอะ อีนี่มันไม่ยอมแหกตาดูว่ามีกติกาละค่ะ เออ ได้ เธอโดนบล็อกไปแล้วนะ สายเกินไปแล้วขอโทษเราเราก็ไม่รู้แล้วแหละ ว่าเธอพูดอะไรอ่ะ เออ